สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน วันนี้นะคะพี่แป้งชมจะพาน้องๆไปรับของฟรีแบบง่ายๆ นั่นก็คือมงกุฎเพชรนั่นเอง เขาแจกเพียงแค่ ห้าพัน ชิ้นเท่านั้นนะคะ ใครที่เคยเล่นแบบนี้แล้วนะคะ บอกเลยว่าแป๊บเดียว สิบห้า นาทีก็ได้ของชิ้นนี้ไปเลยจ้า เข้าแมปตามพี่แป้งมาเลยนะคะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมค่ะ เราไปดูกันเลย และเมื่อน้องๆเข้ามานะคะมันจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะให้น้องๆกด Got It ไปได้เลยนะคะ เราจะข้ามไปพี่แป้งจะอธิบายให้น้องฟังเองค่ะว่าจะต้องทำยังไงบ้างจนถึงได้ของฟรีเลยนะคะ และเมื่อน้องๆเข้ามาบางคนที่เคยเล่นแล้วก็จะอ๋อเลยค่ะ เพราะว่าน่าจะเคยผ่านมาก่อน ให้น้องๆนะคะ สร้าง tycoon นะคะ โดยการที่น้องๆเดินไปที่ปุ่มสีเหลืองนะคะ เดินมาตรงหีบก่อนมาเอาตังก่อนก็ได้นะคะ จากนั้นเมื่อเรากดปุ่มสีเหลืองเนี่ยหากเคยสร้างแล้วจะขึ้นเป็นเมืองแบบพี่แป้ง แต่ถ้ายังไม่เคยสร้างเนี่ยน้องๆจะต้องเริ่มสร้างทั้งเมืองแบบนี้เลยนะคะ จนกว่าน้องๆเนี่ยจะไปถึงตรงนี้นะคะ ที่เป็นตึกเพนท์เฮาส์ที่พี่แป้งวงไว้นะ นั่นคือสุดท้ายแล้วนะคะน้องๆ พอสร้างอะไรเสร็จแล้วเรียบร้อยมาคุยกับผู้ชายคนนี้นะคะ แล้วก็กดคุยกับเขาเพื่อทำการรับ quest ค่ะ เมื่อน้องๆคุยจนจบหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ เพียงแค่ไปทำ quest อีกนิดเดียวนะคะ ก็จะได้ไปเลยค่ะ นั่นก็คือให้น้องๆเนี่ยมากดตรงนี้นะคะ ที่เป็นกระเป๋าสีเขียวข้างๆเขานะคะ แล้วก็เดินไปเล่น obby นั่นเอง ซึ่ง obby เนี่ยเดินตามทางของพี่แป้งมาได้เลยนะ แต่น้องๆเนี่ยจะต้องสร้างทุกอย่างให้เสร็จก่อนเด้ออ่ะเมื่อน้องๆนะคะขึ้นมา obby แล้วก็โดดขึ้นตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือบางคนจะใช้ bug คือปีนไปเรื่อยๆก็ได้นะคะ ได้เหมือนกันปีนเขาไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ต้องเล่น obby ที่หลังๆแบบนี้ของพี่แป้งก็ได้นะคะ เมื่อเราขึ้นมาถึงจุดสูงสุดข้างบนแล้วเนี่ยน้องๆเดินไปเนี่ยจะมีกล่องหีบสมบัติอยู่ด้านหน้านะคะ ให้น้องๆกด E ได้เลยนะคะ จากนั้นก็กดคำว่าเคม ให้น้องๆเนี่ยรอจนเวลานะคะ ด้านซ้ายจะหมดนะคะ สิบห้า นาทีน้องๆก็จะขึ้นนี่เลยค่ะคำว่าเคม แล้วน้องๆก็กดรับได้เลยนะคะ สิ่งที่น้องๆจะต้องรู้นั่นก็คือน้องๆเนี่ยจะต้องสร้าง tycoon ทุกๆอย่างให้เสร็จก่อนนะคะ ถึงจะสามารถรับของฟรีชิ้นนี้ได้